สวัสดีนะครับนักเรียนเราเดินทางมาถึงชั่วโมงที่ 15 แล้วนะครับในเรื่องของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับเราไปดูโจทย์ปัญหากันต่อเลยสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านยาวยาวเป็นสามเท่าของด้านกว้างนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความยาวรอบรูปไม่เกินสามสิบสองเซนติเมตรสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านยาวอย่างมากสุดเท่าไหร่ตัวละครมีสองตัวครับคือด้านยาวกับด้านกว้างโจทย์ถามหาด้านยาวเราจะให้ด้านยาวเป็น x นะครับ ประโยคแรกครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับมีด้านยาวครับ ยาวเป็นครับยาวเป็นคือเครื่องหมายเท่ากับนะครับสามเท่าของด้านกว้างครับ นะครับสามเท่าของด้านกว้างแต่ด้านยาวของเรานะครับคือค่า x นะครับเราก็แทนด้วย x เลย ทีนี้เราก็ไปหาด้านกว้างครับว่าด้านกว้างเป็นเท่าไหร่ทำยังไงครับสามคูณกับกว้างอยู่ แก้สมการครับหารสามทั้งสองข้างครับ เราก็จะทราบทันทีเลยนะครับว่าด้านกว้างคือ x ส่วนสามครับ นี่นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความยาวรอบรูปไม่เกินสามสิบสองครับหมายความว่าไงครับความยาวรอบรูปไม่เกินสามสิบสองด้านนี้ยาว x ส่วนสามนะด้านกว้างอะยาว x ส่วนสามส่วนด้านยาวนะครับยาว x ครับ นะครับความยาวรอบรูปไม่เกินสามสิบสองก็คือนำสี่ด้านนี้บวกกันครับ x ส่วนสามครับ บวกกับ x บวกกับ x ส่วนสาม บวกกับ x ครับ ต้องมีค่าไม่เกินไม่เกินก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ สามสิบสองนะนำสามคูณตลอดครับ นำสามคูณตลอดเลยนะครับ นี่ นะครับสามล่างสามบนก็จะตัดกันนะครับ ตัดกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเหลือสมการของเราก็คือ x บวกกับ สามเอ็กซ์ ครับ บวกกับ x นะครับบวกกับ สามเอ็กซ์ น้อยกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบหก นะครับ สามเอ็กซ์ บวก x บวก x บวก x นะครับก็จะได้ทั้งหมด แปดเอ็กซ์ ครับ สมการของเราก็คือ แปดเอ็กซ์ น้อยกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบหก นะครับ นะเพราะฉะนั้น x เดียวนะครับ ก็นำแปดหารตลอดเนาะ นะครับ x เดียวก็จะน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง ครับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง ก็คือ สิบสอง สิบเอ็ด สิบ นะครับไปเรื่อยๆครับโจทย์ถามว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านยาวด้านยาวก็คือ x นี้นะครับมากสุดเท่าไหร่คำตอบก็คือมากสุดคือ สิบสอง ครับ ต่อไปครับเราไปดูข้อที่สอง สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ มีด้านยาว สั้นกว่าสองเท่าของด้านกว้างครับอันนี้ก็เหมือนเดิมครับนะตัวละครมีสองตัวคือด้านยาวกับด้านกว้างครับโจทย์ถามหาด้านยาวเราก็ให้ด้านยาวเป็น x ครับ ด้านยาวเป็น x คำว่าด้านยาวสั้นกว่าสองเท่าของด้านกว้างหมายถึง สองเท่าของด้านกว้างครับ หมายถึงสองเท่าของด้านกว้างนะยาวกว่าครับหรือว่ามากกว่านั่นเอง ยาวกว่าด้านยาวครับ อยู่สามครับ ลักษณะก็เหมือนกับห้า มากกว่าสามอยู่สองก็คือห้าลบสามเท่ากับสองนะครับหยิบยกมาเป็นตัวอย่างได้ตลอดเลยนะครับสองเท่าของด้านกว้างครับตัวนี้เขียนได้ว่าอย่างไรนะครับจะใช้ หมึกสีเขียวเขียนละกันนะครับลงมาเขียนตรงนี้นะครับสองเท่าของด้านกว้างครับ ยาวกว่าก็คือลบนะครับด้านยาวก็คือตัว x นะครับ อยู่สามครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาว่ากว้างเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เราก็จะบวก x เข้าทั้งสองข้างนะเราจะแก้สมการนะครับลบ x บวก x ก็ตัดกันครับเหลือสองคูณกับด้านกว้างครับ เท่ากับสามบวก x ครับเราอยากทราบว่าด้านกว้างเท่าไหร่เราก็หารสองสองข้างเลยครับ นี่ ด้านกว้างของเรา ก็จะเท่ากับสามบวก x ส่วนสองครับนี่เราได้แล้วนะครับว่าด้านกว้างคือสามบวก x ส่วนสองส่วนด้านยาวของเราคือ x ครับ ไปอ่านต่อครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับมีความยาวรอบรูปไม่น้อยกว่าเจ็ดสิบสองครับคำว่าไม่น้อยกว่าคือมากกว่าหรือเท่ากับครับความยาวรอบรูปเดี๋ยวเราวาดรูปก่อนนะครับว่ารูปเป็นอย่างไร ด้านกว้างคือสามบวก x ส่วนสองครับ ฝั่งนี้ก็สามบวก x ส่วนสองฝั่งนี้ก็คือ x ครับฝั่งนี้ก็คือ x ความยาวรอบรูปครับคือสามบวก x ส่วนสอง บวกกับ x ครับ บวกกับสามบวก x ส่วนสองครับ บวกกับ x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดสิบสองครับตรงนี้ก็ให้นักเรียนทำเองนะครับ ต่อไปครับ เราไปดูข้อที่สาม สี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกแล้วนะครับ กว้างสิบสองเซนติเมตรครับมีความยาวรอบรูปมากกว่าสามสิบเซนครับมีความยาวอย่างน้อยเท่าไหร่นะครับโจทย์ถามหาความยาวครับเราให้ความยาวเป็น x ครับ ให้ความยาวเท่ากับ x นะครับส่วนด้านกว้างไม่ต้องหาครับเพราะโจทย์ให้มาแล้วนะครับว่าด้านกว้างคือสิบสองนะครับ ด้านกว้างเท่ากับสิบสองเซนครับ นี่ วาดรูปเลยนะครับ ด้านยาวเป็น x นะครับอ๋อด้านยาวเป็น x นะครับแล้วก็ด้านกว้างเป็น สิบสอง เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายมากเลยนะครับความยาวรอบรูปมากกว่า สามสิบ เซนนะครับตรงนี้ก็เขียนได้ว่า สิบสอง ครับบวก x บวก สิบสอง บวก x ครับมีค่ามากกว่า สามสิบ นั่นเองก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ ครับบวกกับ ยี่สิบสี่ นะครับมากกว่า สามสิบ ครับ ครูก็ลบ ยี่สิบสี่ ทั้งสองข้างนะครับ ข้างนี้ก็ตัดเนาะ ก็จะเหลือ สอง เอ็กซ์ ครับมากกว่า หก ครับ แล้วนำสองหารสองข้างครับ ตัดครับ x ก็จะมากกว่า สาม ครับ x มากกว่า สาม ก็คือเลขอะไรบ้าง สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆนะครับโจทย์ถามว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ยาวอย่างน้อยเท่าไหร่อย่างน้อยก็คือ สี่ เซนติเมตรครับ ไปดูข้อต่อไปเลย ข้อที่สี่นะครับ ดำรงมีอายุเป็นสี่เท่าของอุดมครับ แล้วก็สมพรมีอายุน้อยกว่าดำรง สิบเอ็ด ปีครับสามคนมีอายุรวมกันไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปีครับข้อนี้ก็มีตัวละครทั้งสิ้นสามตัวนะครับโจทย์ถามหาสมพรนะครับเราให้สมพรเป็น x ก่อนเลย นะหลังจากนั้นเราไปดูประโยคไหนที่มีสมพรครับเราจะได้หาตัวละครอีกตัวหนึ่งนี่ประโยคนี้ครับ สมพรอายุน้อยกว่าดำรงครับความหมายก็คือดำรงมากกว่าสมพรนั่นเอง นะครับ ดำรงมากกว่าสมพรครับสิบเอ็ดปีครับ ดำรงมากกว่าสมพรก็คือดำรงครับ ลบสมพรครับก็คือ x เท่ากับสิบเอ็ดครับเราก็จะทราบทันทีนะครับว่าดำรงมีคืออะไรนะครับก็คือบวก x เข้าทั้งสองข้างครับดำรงก็จะเท่ากับสิบเอ็ดบวก x นั่นเอง นี่เราได้สมพรได้ดำรงละต่อไปครับดำรงมีอายุเป็นสี่เท่าของอุดมครับตัวนี้เขียนได้อย่างไรครับ ดำรงครับดำรงก็คือสิบเอ็ดบวก x เนาะมีอายุเป็นสี่เท่าของอุดมครับอยากรู้ว่าอุดม มีอายุเป็นเท่าไหร่นะครับก็ หารสี่สองข้างนะครับตัดตัดครับเราก็จะทราบทันทีว่าอุดมครับ มีอายุเป็นสิบเอ็ดบวก x นะครับ ส่วนด้วยสี่ครับเราทราบอายุของสามคนแล้วนะครับ โจทย์เขาบอกว่าสามคนมีอายุรวมกันไม่เกินไม่เกินก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ สามคนมีอายุรวมกันไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปีครับนี่บวกด้วยสิบเอ็ดบวก x ครับ นี่คืออายุของสมพรนี่คืออายุของดำรงครับแล้วตามไปด้วยอายุของอุดมครับ นี่มีอายุไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปีครับเพราะฉะนั้นถึงตรงนี้ก็ให้นักเรียนทำเองนะครับ